ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อรับรางวัลเนื่องในวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลครูดีเด่น ประเภทข้าราชการครูที่ไม่มีวิทยาฐานะ สาระการเรียนรู้คอมพิวเตอร์ทุกท่าน ประวัติของผู้เข้ารับการประเมิน ข้าพเจ้า นายอดิศวรแก่นเมือง เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านแม่สาว อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ มีอายุราชการ สาม ปี เจ็ด เดือน ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ จากมหาวิทยาลัยนเรศวร งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ทำการศึกษา วิเคราะห์ หลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านแม่สาว ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรและบริบทของสถานศึกษา การออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะ ตามรายวิชา มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning อย่างหลากหลาย เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่สร้างขึ้น โดยออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ เรียนรู้และทำงานเป็นทีม มีการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี เพื่อการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย สอดคล้องกับกิจกรรมที่เรียนรู้และตัวชี้วัด มีการประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริงที่หลากหลาย ประกอบด้วย แบบทดสอบ แบบประเมิน แบบสังเกตพฤติกรรม แบบประเมินชิ้นงานของผู้เรียน สร้างเกณฑ์การให้คะแนน เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวัดผลที่เหมาะสม และนำผลการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มาใช้ในการแก้ไขปัญหา การจัดการเรียนรู้ผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง การศึกษาและวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลนั้น เพื่อแก้ไขปัญหาผู้เรียน และออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหา มีการจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีความปลอดภัย จัดกิจกรรมเรียนรู้ได้สอดแทรก ด้วยการอบรมคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามกำหนดให้แก่ผู้เรียน สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนตามที่ได้รับมอบหมาย เป็นที่ปรึกษาในรูปแบบการวิเคราะห์ผู้เรียน การเยี่ยมบ้าน และงานเอกสารธุรการประจำชั้นเรียน สร้างเครือข่ายสามประสานคือ ครู ผู้เรียน และผู้ปกครอง เพื่อร่วมมือช่วยกันดูแลช่วยเหลือและพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการช่วยเหลือผู้เรียนในด้านการเรียน ด้านความประพฤติ ด้านทุนการศึกษา และปฏิบัติหน้าที่งานวิชาการ และรับผิดชอบโครงการและกิจกรรมต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายตามที่โรงเรียนแต่งตั้ง สาม การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ร่วมประชุม อบรม สัมมนา ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับภาระหน้าที่ และความรับผิดชอบ และมีการรายงานผลการประชุม อบรม สัมมนาอย่างเป็นระบบ มีการเข้าร่วมกิจกรรมชุมชนแหล่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ด้านปัญหาที่พบเจอ และได้นำความรู้ที่ได้รับมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ส่วนที่สอง นวัตกรรมในการพัฒนาผลลัพธ์ของผู้เรียน การประยุกต์ใช้ชุดแบบฝึกทักษะทางวิทยาการคำนวณ โปรแกรม Scratch เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะในการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการอธิบาย การออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หนึ่ง สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพของผู้เรียน เนื่องด้วยรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ เป็นวิชาที่ค่อนข้างใหม่สำหรับผู้เรียน โดยกระบวนการเรียนรู้ของสาระ เน้นไปที่กระบวนการแก้ไขปัญหาเชิงตรรกะ การออกแบบการแก้ไขปัญหา กระบวนการด้านเทคโนโลยี เป็นเรื่องที่ผู้เรียนต้องใช้ประสบการณ์ในการเรียนมากกว่าการเรียนจากหนังสือ การทำให้ผู้เรียนทำแบบฝึกหัดในการเขียนแบบบรรยาย หรือการท่องจำ ทำให้ผู้เรียนไม่สามารถเข้าใจเนื้อหาได้หลากหลายในตัวชี้วัดของหลักสูตร ปัญหาที่พบ ผู้เรียนยึดติดกับการเรียนแบบท่องจำ ไม่สามารถออกแบบหรือเรียงลำดับขั้นตอนการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ จึงส่งผลให้การจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ดังนั้นเพื่อให้เกิดการพัฒนาทักษะด้านวิทยาการคำนวณที่ดีขึ้น ครูผู้สอนจึงจัดการเรียนรู้โดยใช้ชุดแบบฝึกทักษะทางวิทยาการคำนวณ โปรแกรม Scratch เข้ามาช่วยในการจัดการเรียนรู้และให้ผู้เรียนเกิดทักษะ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการอธิบาย การออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย และเข้าใจเนื้อหาที่ได้เรียนมากขึ้น สอง วิธีการดำเนินให้บรรลุผล หนึ่ง ศึกษาหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านแม่สาว ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาระการเรียนรู้ที่ สี่ เทคโนโลยีมาตรฐานตัวชี้วัด ว สี่จุดสอง เข้าใจและใช้แนวคิด เชิงวิทยาการคำนวณในการแก้ไขปัญหาที่พบในชีวิต อย่างเป็นขั้นเป็นตอนและเป็นระบบ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการสื่อสาร ในการเรียนรู้และแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้เท่าทันและมีจริยธรรม ตัวชี้วัด ป หกทับหนึ่ง ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการอธิบายและการออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหาที่พบในชีวิตประจำวัน ตัวชี้วัด ป หกทับสอง ออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย เพื่อแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวัน ตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมและแก้ไข เพื่อออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้ตามตัวชี้วัด สอง ศึกษาแนวคิดและการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ชุดแบบฝึกทักษะทางวิทยาการคำนวณ โปรแกรม Scratch สำหรับผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สาม นำชุดแบบฝึกทักษะทางวิทยาการคำนวณ โปรแกรม Scratch ที่มีรูปแบบที่หลากหลาย เช่น บัตรคำสั่ง บัตรโปรแกรม และอื่นๆ มาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาในการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการอธิบาย และการออกแบบ และการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย สี่ นำผลสะท้อนในการใช้ชุดแบบฝึกทักษะทางวิทยาการคำนวณ โปรแกรม Scratch บันทึกข้อมูลในระบบสารสนเทศ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อให้ประเมิน ผลการเรียนรู้ นำข้อมูลที่ได้ไปพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านแม่สาวร้อยละเจ็ดสิบ มีผลการพัฒนาทักษะในการใช้เหตุผลตรรกะ ในการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการอธิบาย การออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย และผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณที่เพิ่มสูงขึ้น เชิงคุณภาพ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านแม่สาว มีทักษะในการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการอธิบาย การออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ตรงตามสมรรถนะของผู้เรียนในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้าพเจ้ายึดมั่นในอุดมการณ์และจิตวิญญาณความเป็นครูอันสูงส่ง พร้อมทั้งปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละกำลังกาย สติปัญญา และมุ่งมั่นด้วยความสุจริต ยึดผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง และจะตั้งใจอบรมสั่งสอนศิษย์จนสุดความสามารถ ข ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและให้คำแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น สวัสดีครับ